แหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแส ตอน กระแสไฟฟ้าจากเซลล์ไฟฟ้าเคมี สสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์ เรื่องแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแส ซึ่งเกิดจากเซลล์ไฟฟ้าเคมี เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าเซลล์ไฟฟ้าเคมีคืออะไร เซลล์ไฟฟ้าเคมีก็คือ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงพลังงานเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ในเซลล์ไฟฟ้าเคมีจะมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากการเกิดแก๊ส การเกิดตะกอน การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ หรือการได้สารใหม่ที่ต่างไปจากเดิม เพื่อนๆคงเคยเห็นปรากฏการณ์เหล่านี้มาบ้างจากการทดลองทางเคมีต่างๆ เซลล์ไฟฟ้าเคมีโดยทั่วไปที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท นั่นก็คือเซลล์ปฐมภูมิ และเซลล์ทุติยภูมิครับ เอาล่ะครับ เรามารู้จักกับเซลล์ปฐมภูมิก่อนนะครับ เซลล์ปฐมภูมิคือเซลล์ไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้ทันที เมื่อนำมาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า เมื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าหมดแล้ว จะไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก มาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆก็คงพอจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่า ตัวอย่างของเซลล์ปฐมภูมิที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไป ก็คือถ่านไฟฉายนั่นเองครับ ถ่านไฟฉายเป็นเซลล์แห้งที่ถูกสร้างขึ้นโดยจอร์จเลอคลังเซ เราจึงเรียกถ่านไฟฉายว่าเซลล์เลอคลังเซ ซึ่งเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีที่ให้ไฟฟ้ากระแสตรง มีค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า หนึ่งจุดห้า โวลต์ต่อหนึ่งเซลล์ เพื่อนๆคงจะสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่าเซลล์แห้งที่กล่าวไปเมื่อครู่นี้คืออะไร พี่ยูเรนัสกำลังรอที่จะมาให้คำตอบกับเพื่อนๆอยู่ครับ ไปพบกับพี่ยูเรนัสได้เลยครับ สวัสดีครับน้องๆ พี่จะมาคลายความสงสัยให้กับทุกคนว่าเซลล์แห้งนั้นคืออะไร เซลล์แห้งก็คือเซลล์ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ของเหลวเป็นส่วนประกอบในการสร้างกระแสไฟฟ้า หรือที่เรียกว่าอิเล็กโทรไลต์นั่นเองครับ น้องๆครับ เมื่อครู่มีคำที่สำคัญอยู่หนึ่งคำ นั่นคืออิเล็กโทรไลต์ อิเล็กโทรไลต์คือสารที่มีความสามารถในการนำไฟฟ้าได้ ซึ่งจะแตกตัวให้ไอออนอิสระเมื่ออยู่ในสภาพละลายน้ำหรือหลอมเหลว เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ คงเข้าใจเรื่องเซลล์แห้งแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามาดูถึงส่วนประกอบของถ่านไฟฉายกันดีกว่าครับ ถ่านไฟฉายมีส่วนประกอบสามอย่าง คือ หนึ่ง สังกะสี ทำหน้าที่เป็นขั้วลบ และให้อิเล็กตรอน สอง แท่งคาร์บอน หรือแกรไฟต์ ทำหน้าที่เป็นขั้วบวก สาม แอมโมเนียมคลอไรด์ชื้นและสังกะสีคลอไรด์เป็นอิเล็กโทรไลต์และมีแมงกานีสไดออกไซด์ซึ่งเป็นสารรับอิเล็กตรอนผสมอยู่ด้วย นอกจากนี้ยังมีผงถ่านผสมอยู่ด้วย เมื่อต่อขั้วไฟฟ้าเข้าด้วยกันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีและมีไฟฟ้าเกิดขึ้น ไปพบกับพี่ยูเรนัสได้เลยครับ เพื่อนๆคงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่า catalyst นั้นคืออะไร catalyst หรือตัวเร่งปฏิกิริยาเป็นสารชนิดต่างๆที่ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้น เพื่อนๆรู้จักกับเซลล์ปฐมภูมิกันไปแล้วคราวนี้เรามารู้จักกับเซลล์ทุติยภูมิกันบ้าง เซลล์ทุติยภูมิเป็นเซลล์ไฟฟ้าที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ในทันทีต้องทำการอัดหรือชาร์จไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปในเซลล์เสียก่อน เมื่อใช้พลังงานจนหมดแล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกเซลล์ทุติยภูมิที่เพื่อนๆสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันคือแบตเตอรี่รถยนต์ไงล่ะครับ แต่ก่อนที่จะไปเรียนกันต่อพี่ยูเรนัสมีความรู้มาฝากครับ พบกันอีกแล้วนะครับน้องๆรู้จักคำว่าเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วหรือเปล่าครับ ถ้ายังไม่ทราบไม่เป็นไรครับพี่จะบอกให้เซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วเป็นเซลล์ทุติยภูมิชนิดหนึ่งประกอบด้วยแผ่นตะกั่วเป็นขั้วลบและแผ่นตะกั่วออกไซด์เป็นขั้วบวกมีสารละลายกรดซัลฟิวริกเจือจางเป็นอิเล็กโทรไลต์ ก่อนที่จะนำไปใช้ต้องนำไปอัดไฟหรือชาร์จไฟเสียก่อน เมื่อใช้ไปนานๆตะกั่วออกไซด์จะเปลี่ยนเป็นตะกั่วซัลเฟตซึ่งไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาเคมีได้จำเป็นต้องนำไปอัดไฟใหม่เพื่อให้กลับไปเป็นตะกั่วและตะกั่วออกไซด์ดังเดิมจึงจะเกิดปฏิกิริยาเคมีและใช้ได้ดังเดิม จากความรู้ที่พี่ยูเรนัสให้กับเราเมื่อสักครู่นี้สามารถนำไปสร้างเป็นแบตเตอรี่ได้โดยแบตเตอรี่คือเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วหลายๆเซลล์ต่อกันเป็นอนุกรม แบตเตอรี่สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์โดยประกอบด้วยเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วหกเซลล์แต่ละเซลล์จะมีศักย์ไฟฟ้าสองโวลต์ดังนั้น แบตเตอรี่ในรถยนต์มีศักย์ไฟฟ้าสิบสองโวลต์ ก่อนจะจากกันในวันนี้เรามาช่วยกันสรุปเนื้อหากันอีกสักครั้งนะครับ เซลล์ไฟฟ้าประกอบด้วยโลหะต่างชนิดกันทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้าจุ่มลงในสารละลายอิเล็กโทรไลต์และมีการเปลี่ยนแปลงรูปพลังงานจากพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้า เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ตอนนี้ทุกคนคงรู้จักเซลล์ไฟฟ้าเคมีกันแล้ว ในครั้งต่อไปเราจะมารู้จักกับไดนาโมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ